ลงจากศาลาการเปรียญขึ้นสู่จิตตกธาน มีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลตลอดทั้งวัน เวลา 19 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ พระสงฆ์ 10 รูป สวดพระอภิธรรม วันที่ 8 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบเมรุวัดเขาสุกิม มีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลตลอดทั้งวัน เวลา 13 นาฬิกา มีพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ พระเถรานุเถระ 68 รูป บังสุกุล จากนั้นพิธีกรกล่าว กราบอาราธนานิมนต์ พระเถรานุเถระ วางดอกไม้จันทน์ ตามด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน ขบวนอัญเชิญไฟพระราชทาน เดินทางมาถึงมณฑลพิธี เวลา 15 นาฬิกา ประธานในพิธี จุดไฟพระราชทานเพลิงศพ วันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา ประกอบพิธีสามหาบเก็บอัฐิ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เป็นเสร็จพิธี อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2560 ขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกๆ ท่าน เข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระญาณวิลาส บุญ สิริปุญโญ หรือท่านเจ้าคุณบุญ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม ครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
โอ้ อยู่บน ไร่ใหม่ใช่ไหมทำใหม่เป็นหมื่นไร่เนี่ย เป็นเขาเป็นหมื่นไร่ นี่ไปอยู่โคราชอะ เป็นไง รุ่งเรืองดี นะ เร่งภาวนาหนักเลย อยู่องค์เดียวสององค์ เออ
หยอดน้ำมันไปยังประเทศอินโดนีเซีย ท่านจึงได้พักงานชั่วคราวเป็นเวลา 3 เดือน โดยทั่วไปท่านมีนิสัยโอบอ้อมอารี
หรือพระเดชพระคุณท่านพระครู วิสุทธิญาณเถระ ในขณะนี้ท่านได้ละสังขารจากพวกเราไป
พระเดชพระคุณหลวงปู่ สมชายทิตวิริโยหรือพระวิสุทธิยานเถระ ได้เป็นผู้มาก่อตั้ง เมื่อปี 2507 2504 ก็ท่านมา ธุดงค์มาอยู่วัดเนินดินแดงห่างจากที่นี่3 กิโลเมตร แล้วก็ที่นั่นมันเป็นสถานที่ แคบหน่อยประมาณ30 ไร่ ก็มาเห็นภูเขาลูกนี้รู้สึกว่ามัน ร่มรื่นแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างบนด้วย ท่านก็เลยมาปักหลักบำเพ็ญอยู่นี่ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 เป็นต้น ก็ทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา เป็นลำดับลำดับ ขณะนี้ก็กำลังสร้างมหาเจดีย์อยู่ เป็น ผลงานชิ้นสุดท้ายของท่าน เจดีย์นี่ใหญ่มาก กินเนื้อที่ถึง6 ไร่เศษ กว้าง99 เมตรคูณ99 เมตรนะ7 ชั้น ขณะนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างไปถึงชั้นที่3แล้ว ก็ยัง ขาดปัจจัยอยู่อีกเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ก็มา พักแรมก็ได้นะหลวงปู่ท่านทำไว้ที่พักก็มี พักได้เป็นพันๆนะ แล้วก็มาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะ มาแวะชมพิพิธภัณฑ์ทางวัดที่จัดไว้ ของ วัตถุโบราณจำนวนมาก ก็เห็นเขาหลั่งไหลกันมาทุกวันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฤดูเทศกาลตรุษจีนปีใหม่ เข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์เนี่ยจะมากเป็นพิเศษ นะที่นี่มีที่พักให้ด้วย
ค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ก็ทางวัดก็ไม่ได้เก็บอะไรนะ อำนวยความสะดวกให้ เท่าที่ ปู่ทำมาก็ไม่ได้คิดค่าอะไร ขึ้น ก็ไม่ได้เก็บ ชมสถานที่ก็ไม่ได้เก็บพักแรมก็ไม่ได้เก็บ เขาก็ อุปถัมภ์บำรุงตามกำลังศรัทธา ไม่ได้คิดเก็บอะไรเลย ก็หลวงปู่ท่านจะเน้นเรื่องการปฏิสันถาน ดูแล ต้อนรับ อำนวยความสะดวก ท่านให้เน้นเรื่องการปฏิสันถานดูแลแขกคนที่มาให้ดี อามิตรปฏิสันถานข้าวปลาอาหารน้ำร้อนน้ำชาที่พักอามิตรปฏิสันถาน ธรรมะปฏิสันถานก็เรื่อง บาปบุญคุณโทษ สิ่งไหนควรไม่ควรเสื่อมเจริญ ตึกนี้ก็มี4ชั้น ชั้น1ก็เป็นที่พักชั้น2เป็นที่ บำเพ็ญกุศลตั้งศพ พระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่นั่น ชั้น3ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ชั้น4ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะตึก60 ปี เฉลิมพระเกียรติ หลังนี้ สร้างเมื่อปี 2529 ก็เสร็จเมื่อปี 2531 ของประชาชนก็หลั่งไหลมานะตึกหลังนี้มันใหญ่2 ไร่อะนะ กว้าง40 เมตร ยาว80 เมตร2 ไร่พอดี ก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนก็ว่ามันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้มันคนมันมาของมันก็เยอะ ก็ รู้สึกว่ามันจะเต็มแล้วเหมือนกันนะ
แล้วอย่างพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์อะไรบ้างครับอย่างชั้นนี้ชั้นเนี้ย
นี่ก็มี หุ่นขี้ผึ้งครูบาอาจารย์นะ แล้วก็มีเครื่องหยกเครื่อง โต๊ะมุกเก่าแก่ มีพระพุทธรูปมีอะไร แต่คนก็นิยมมาดูทุกวันนะ มาจันทบุรีก็มาแวะ ชมสถานที่ แล้วต่างประเทศก็มาเยอะ
ชาวต่างชาติมากันมาก
ก็มาทุกวัน7 ชั้นนะสร้างไปถึงชั้น3โครงมันนะโครงสร้างนะ ใช้งบไปประมาณ เกือบ300 ล้านแล้ว ถ้าถึงชั้น7มันจะถึง 500-600 ล้านเหมือนกันนะ ถึง700 ล้าน ใหญ่มาก
อยากจะให้ท่านเจ้าคุณเชิญชวนให้มาทำบุญ
ก็ผ่านมาทางจันทบุรีก็มาแวะชมได้ ขึ้นไปชมได้ ถ้ามีศรัทธาก็ร่วมกันได้เป็นบารมี สร้างเสนาสนะ เนี่ยเป็นบารมีอย่างหนึ่งถวายเป็นพุทธบูชาแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พี่น้องชาวไทยที่ประสบ อุทกภัยอยู่ทุกวันนี้ก็ วัดเขาสุกิมนะก็เป็นหนึ่งใน ที่ทางราชการเขากำหนดไว้ จะมาพักที่ วัดนี่ก็ได้ ทางวัดยินดีต้อนรับ อำนวยความสะดวกให้ก็มีแต่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือธรรมะ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะ ที่ท่าน นำหลักสูตรนี้มาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่น อันนี้ดีที่สุด เรื่องการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้เราดับทุกข์ ได้ เป็นขั้นตอนขั้นตอนไป อันนี้ดีที่สุด อย่างอื่นก็ลองลงมา หลวงปู่ท่านเน้นตัวนี้ เน้นให้คนศึกษาธรรมการพัฒนาจิต จิตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์จิตเป็นมนุษย์ เป็นชั้นเทพเจ้า จิต เป็นมนุษย์ชั้นพระอริยเจ้านี่ การได้พัฒนาจิตด้วยหลักสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้ท่านที่มีทุกเรื่องน้ำท่วมเรามาที่นี่ศึกษาธรรมะหลวงปู่ เสียงหลวงปู่ยังดังชัดอยู่ใน ซึ่งเก็บไว้เป็นซีดี ฟังได้ หลายชั่วโมงเลยทีเดียว ก็มาได้ ทางวัดยินดีต้อนรับ